สวัสดีครับทุกคนวันนี้ครับเราจะมากินโกโก้ครั้นช์นั่นเอง เดี๋ยวเราไปเทโกโก้ครั้นช์ใส่ถ้วยนี้กันเลยนะคะ เฮ้ยทุกคนเขามีแถมเครื่องเขียนมาด้วยนะโกโก้ครั้นช์เนี่ย เห็นปะเนี่ยมียางลบมีไม้บรรทัด มีดินสอ แล้วก็กบเหลาดินสอนะ นี่ก็คือโกโก้ครั้นช์ของเรานะทุกคน เนี่ยดูดิ น่ากินมากนี่ครับมันก็จะเป็นรูปหมีนะทุกคนนะ เดี๋ยวเรามาเทใส่ชามกันเลยดีกว่านะครับ มาดูกัน โอ้ว้าวว้าวโอเคโอเคพอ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 ก่อน อุ้ยร่วงนี่นะทุกคน โอ้ว้าวดูอีก ใส่นม เปิด เปิด เปิดสิ เฮ้ย เปิดเป็นสวยแล้ว โอ้เปิดยากเธอเลย โอเคนะทุกคน ตอนนี้ผมก็เปิดได้แล้ว เดี๋ยวเราแกะฝาอุ๊ยร่วง กล่องอะร่วง โอเค เกินไป เทนมลงไป ว้าว นมชุ่มฉ่ำพอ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 โอเคนะทุกคนมา เราก็ได้โกโก้ครันช์มาเป็นที่เรียบร้อยนะ น่ากินมากเลยเสียง ถ้าใครถามว่าทำไมผมตาแดงเลยนะวันนี้ แดง ผมป่วยนะทุกคน เหมือนหัวไปอยู่ในชามเลยโอ้โหภาพมันดูหลอกตามาก ดูลอกลวงตา เอาน้ำมูกไหล อุ้ย สำหรับคลิปนี้ครับแล้วก็ขอลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย